สวัสดีครับ FC สวัสดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทั่วประเทศ คลิปนี้ เกษตรกรจะรวยรวยจริงๆ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ของแท้ของแท้มาแล้วครับ ผลักดันราคายางพาราให้ถึงกิโลกรัมละ100 บาทยกระดับราคาข้าวมันสำปะหลัง4 บาทและข้าว ราคาข้าวจะต้องขึ้นถึง 18,000 บาท ของแท้มาแล้วครับของแท้หัวหน้าพรรคกล้าธรรม ในส่วนของที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า comeback ในส่วนของรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาดูรายละเอียดปลีกย่อยที่ท่านร้อยเอกธรรมนัส ได้ปราศัยไว้หรือว่าได้แถลงไว้ครับ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลั่น4 เดือนต้องเห็นผลควิกควินดันราคาพืชผลเกษตรพาท่องเที่ยวฟื้นดันกีฬาซีเกมสร้างชื่อประเทศพร้อมรับมือฝ่ายค้านตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี นี่เป็นยังไงของแท้มาแล้วคนจริงทำจริงพี่น้องในส่วนของ เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็จะได้เห็นว่าราคาข้าวปีนี้ซึ่งใช้ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งแค่4 เดือนร้อยเอกธรรมนัสทำได้หรือไม่ได้ ราคาสินค้าทางการเกษตรจะขึ้นพวบภาพเลยทีเนี้ยเกษตรกรน่าจะรวยขึ้น ถ้าเป็นไปตามที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพูดไว้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าจะเดินหน้าโครงการ Quick Win เพื่อเร่งสร้างผลลัพธ์ระยะสั้น ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะการดันราคายางพารากลับไปที่กิโลกรัมละ100 บาท รวมถึงการยกระดับราคาข้าวมันสำปะหลังและสินค้าเกษตรทุกชนิดว้าสุดยอดเลย สุดยอดเลยพ่อใหญ่กานต์ก็ชอบตรงนี้แหละ ขอให้ทำได้จริงถ้าทำได้จริงคุณได้ไปต่อแน่และก็ขอให้ทำได้แบบ ไม่ใช่ว่าพูดแบบเอาใจหรือพูดแบบเอาหน้าหรือว่าพูดแบบหาเสียงไม่เอาแบบนั้นไม่เอาแบบนั้นจบทุกกรณี แต่ว่าถ้าหากว่าทำแล้วลงมือทำให้เห็นผลอย่างน้อยให้ราคาสินค้าการเกษตรเกษตรกรอยู่รอดปลอดภัยเกษตรกรไม่ขาดทุน ก็ถือว่าโอเคละถือว่าสุดยอดละเพราะคุณเข้ามาแค่4 เดือนในการทำหน้าที่ ในรัฐบาลชุดนี้นะครับนะ ส่วน กระทรวงการท่องเที่ยวโดยจะมีการพบทูตจากประเทศจีนเพื่อหารือความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวหลัง